ลองพลาดเด้อ
เบ็ดจะไม่แก
นี่ งามเนาะอ่อน
งามมาดีเป็นบ่ อืม
ทอดกันเด้อพี่น้องเอ้ยลาบเทาแล้วปิ้งปลา
เรากินได้ ฮะ
แซ่บจะได้
ถ้าได้กินแซ่บหรือไม่
อืม
แม่นตัวนะ
แซ่บน่ะปิ้งปลาเนาะ
เฮ้ยได้นี้ไหมเฮ้ย
เอ๊ะ
ครบเล็กน้อยได้ไหม
ล่า เห็นแล้วมามาตะน้อยเห็นแล้วว่าเยอะช่ำมาลาท่าน
หมูซ้ำแล้วมันเบาละ อืม
อีช่ำ
มาเยอะกว่าน้อยน้อย อ่ะอ่ะ กินไปนั่งเด่นไปพ่อเลยลูก อืม อืม
ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่านวันนี้ก็ได้ออกมาหน้านะมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้จะมาหาเท่าเมื่อลาบนะ หลังจากที่เอาเท่าแล้วก็จะได้ไปตึก ปลาแล้วก็หาหอย หากระปูมาเซอร์นะอยู่หน้าหอกระปู ตอนนี้มาหาอยู่หน้าเขาเจ้านี่เท่านะ แต่เบิ่งอัน มันละอ้อบ่มันละมีอยู่บ่แม้มันเท่ามันไปจักแล้วก็ มาสอนมัน
ไม่แน่อยากสบายดีดีไหม อยากสบายดีพี่น้องสบายดี เปลี่ยนกระตาได้มือนี้ได้
โอ้ยมีมานดอกจ้ะ
เอาตัวน้อยเว้ยมันคูหน่วยกระตาไม่ต้องกิบน่ะจูหาว่า
อ่า มีมานนะ
คนหมานน่ะไพ่น้อยได้มันกับหมาน
แม่นบอก อ๋อทางพวกผัด ขี้ตมก็ก็ดอ
ผู้ยากอะดีเนาะ นั่น
ตอนนี้ลงมาหอหน้าเขาละ
ขอได้เด้อเท่านะเด้อ ขอเท่าแน่
เดี๋ยวหาฮักไม้กิ้วก่อนเท่าที่จังมีจักเผือดอะ เอาไม้กิ้วก่อน
ชาอาชาเพียง
ตามงูละนะ
โบ้โบ้โบ้ นะ
ของพ่อนของพ่อน
ข้าวโพด
ของพ่อนกับหนู โอ้น้ำลายก็รอนี่
เที่ยงข้าว
ตอนนี้มาฮอดบอนเท่าละ คือเบียนเท่าใช่ละ เป็นได้กินอยู่บ่
เขาอยู่หน้าพันแนมเห็นบ่อาย
อ๋อมันก็ต้องพูขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้บ่ โอ้เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย ชื่อเท่าอันนี้บ่เบิ่งกิ้วมังก่อน อู้เท่าเท่าแล้วเด้
จะนุ่มบ่
เท่าแล้วพี่น้อง แม่นบ่รู้ว่าเป็นเท่าเดี๋ยวนี้บ่ แม่นอนเป็นเดี๋ยวนี้เท่านี่
ลุงก้นโอ้เปียกแล้วนะ โอ้ยงามอดิน
ก็อยู่พื้นผู้งามเนาะ
อืม มันมันมือแดงนี่เท่าได้เท่านี่ได้ ปกตินี่เท่านี่จะเป็นแบบเส้นสั้นๆสั้นๆแต่อันนี้มันเริ่ม ค่อยค่อยค่อย
ที่เลย
ฉันได้คุณประมาณนะ
โอ้
โยโยโยโอ้ยเปียกเบิดเลยเนาะ
มันเลิกมาแล้วขน้อยจนไปยังลง
เอา
มันจึงได้กิ้วอยู่
เอากิ้วเท่าอย่ากิ้วนั่นนั่นไหมมันมีขี้ดิน ชอน อืม
ปั่นงามขนาด อือหือ เท่าแก่ไปยักแบบนี้ คือแก่คือเผยนี่
ว้าวงามมาดีเอ้ย
ดูพื้นพุ่นบ่ เลือกอักอีก แค่แล้วเขาก็มาเอาอยู่นะไม่กิ้วเขาไม่ชอบ นะนั่นก็ โอ้ตก งามน้องอ่อน
สายหมานจ้ะ เจ้าอยากมันคือข่อยบ่เฮ้ย
เอ็มเลย
ลุกเอาแข้งคนน่ะแข้งคนนี้
อืม
อ่าเห็นบอกมันต่างกันเท่าใด
เอาเขากวาดคือมีขึ้นจากคือมี อ่ะ
อ่านเด้อเด้อจะข่อยเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ เออ โอน
เอากวาดไปมีขึ้นน่ะ เด้มีอยู่ดีมันก็ได้ นี่ <laughs> หน่อยเดียวนึง
เจ้าบ่แม่นสายหมาน
ไม่พอละ
อืมงามบ่ดีเป็นบ่ พอแล้วบ่
ได้สองปันนี่ก็พอแล้ว
เอามันหลาย
เอา สองปันนี่ก็โอ้ยลาบกับสั้นสิกินนะพี่น้องเลย
เยอะมันมีผู้ขอ
เอาซื้อเครื่องนี่ลาย อืม เยอะเอาชื่อนี่
พอแล้วบ่นี่เฮ้ย
พอแล้ว มามาต่อมาห้อง
เอาไว้ให้ เอาไว้ให้ผู้อื่นเอานำ
คือเส้นผมนี่
อือหืองามบ่ดีนะ
มือปั้นตะเฮินเนาะที่ปั้นก็ยาก
อืมมาบัดเฮือนอีก
ไป
ไปใช้โตบัดนี้
มาเอาข้าวเดียวสำหรับพ่อไปตึกปลาบัดนี้ตึกปลาแล้วก็หากระปูหาหอย
ถือขึ้น
ไป
หาเครื่องใส่มันได้บัดนี้
อืมแล้วก็หามะเขือหาเพอปะก็ว่าไปหามะแห้งมาเพอก็ นี่ตอนนี้มาหน้าเปิดกระปูแล้ว โอ้ยหาหอยได้หมดนี่นะ
โอ้ยเขาคือเป็นแนวนี้
น้ำ น้ำลายเลยนะ ไปหาตึกปลาอยู่ตลุมมันเนาะแล้วก็ตึกปลาตามตามบ่อน
ปากก่อน
แจหน้าตาแจเพยนะพี่เดี๋ยวก็คือหอยบ่นะ ไม่ได้ไปจอบหน้าถงจะว่าเอาไห้ก้มมันจะเข้ากันละ
คือจัง
แต่หึงละก็ไม่ได้ไป ไปตึกปลาตะลุมละ ขั้นไม่ได้ก็จักเอาไปซื้อนี่
มึงห้างเขาก็เกิดเท่าของที่เขียวอยู่
เห็นบ่อะไรหน้าเฮาก็มีบ่นะ
เยอะ เยอะ
เมนได้นายหน้าเขียวมันง่ายนะนะ ไปเบิ่งปะ ปลาตัวปลานะมึงเนี่ย น้ำเพิ่นวงขึ้นนะ ฮ่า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 ปลาปลาเยอะอยู่พลาดนะบาดนี้
เท่าละฮะ
เพื่อปลาไว้นะ
ปลาละ เท่าละฮะ
เท่าเนาะ
ย่าอะไรเขาได้ละ
ไปไปตึกปลาพุ่ง ตึกปลา ตึกปลามันก้นก้นจิ๊บนะ ลองพลาดเด้อ
วิทย์สมัยเกณฑ์สูงวิทย์สยิ่งเกณฑ์เตะ มันบ่อยากไล่อีหยังเอามามักนี่ไหมนะ เอาไปเอาไปไว้เถอะ
นี่นะ
เอา นี่ก็บ่ใช่นะ
มีชื่อป่ะ
บ่
นี่ แต่สอนว่า มีหอยกับบีเซอร์ได้เราจะเก็บหอยก็เพราะว่าครีมลายเป็นทำแสนะ ดึกเอาแต่ปลาเท่านั้นเลยเนาะ
บ่พยายามบ่คิดนะ
ยามนั้นเลย เมื่อคืนฝนตกเลยพยายามมึงจิ๊บก่อน เน่เพราะเป็นอยู่นะอีลา
โอ้ย
ของย่างหิมมาหน่อยโย่พลาดเลยพี่นั่งอยู่พี่ ปลานี่ก่อน นี่ เราคือเยอะ
มีแต่ปลาคลำ
ปลาต่อ
ปลากินบ่ได้ เฮ้ยกระปูกระปู
ปูค่าย มาเราคือเยอะ
เดี๋ยว นี่ดิ เอาบ่เพชรยัง
เฮ็ดไปเลย
อุ้ยหวานดอกแม่แพ้พื้มนะ
เออ ปลานี่นะ ไปฟางแห่บ้างก่อน พอได้ปลาตัวดับเผาอีนะ คือปลาข้อเท่าใช่ปะ
มีบ่
อืมบ่มีเลย บ่ได้สักตัว อย่าล่ะตึกปลากันไปถือไม่ได้ไปไป
น้ำหลายโพด
ไปหาอย่างอื่นน้ำลาย
อืม
เพราะฝนมันตกอยู่คู่มือ
ไป
ตอนนี้ขึ้นมาฮอดเดินละ จะไปหา มะเขือคืนบัดนี้นะ จักจะเอาไปเสือได้ซะเท่าพี่น้องเอ้ยปลากระตึกอยู่ได้
หมากเขือคืน
เมื่อค้นคว้าหาตะเฮินพละอันให้เสือละมันได้เพลือละ
เดี๋ยวยามไปเบิ่งเห็ดต่อนะก่อน
โอ้โง่แต่นักสนุกนี่นอนกินเนาะ
ดู
เธออิ่มแล้วบอก
เห็ด จะน่ะ เห็ดแงะเนาะ นี่มันเท่าไรลูกละ
หาเสือมันคือคืนไปเบิ่งอยู่หั่น คือคืน ถ้าก็มันคือขึ้นลอยตามกลางเดินได้
เบิ่งเห็ดต่อนี่ก่อน
นี่มาหอดโกงมันคือคืนแล้วได้ เอามาคืนก่อน โอ้มันคือนี่น้ำลายมันคือนี่ มันระบอกว่าดอทอสองหน่วยนี่สิ ฮะเกิดขึ้นก็พอละ ซื้อลายมันก็หึ่นพี่น้องเอ้ย เอาจัง หกเจ็ดหน่วยก็พอละ เหรอ เร็วเลยเห็ดหงชุม มันเป็นแล้วเหรอ หึ
เห็ดงวงชุม
โอ้เห็ดกระสะมันหากระย่อเห็ดหงชุม
อืม โยมันออกอยู่ต่อหยัง
เนาะนี่ครับ
ต่อหยังมันออกขอยดาม
นี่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 
ฮะ
นี่ โอ้เอานะเอาให้มันยืดนี่
อืม
เอาไว้ให้มันยืด
ออกอยู่กอกระซะก็เอิ้นเห็ดกระซะออกอยู่ต่องวงชุมก็เอิ้นว่าเห็ดงวงชุม เออ ปาดพี่บ่าว
ปาด
นี่
ปาดเพิ่งงามกันเนาะอยู่กลางเดินเลยแหละ
กังเดิน
สี่โมงเนาะครับงามนี่เนาะ
อือหือนี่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  ไอ้
มือซื้ออันนี้ละ
สลับเท่า
สลับเท่าก็ได้
เฮาต้มใส่กันกับ กระปูกระปีกระป่นด้วยกัน
กระปูก็ ที่จริงมีอยู่เฮินพูนะกระปูนะกระปูค่อยการตั้งแต่พวกกระปูหินนะ
อือหือ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินลาบเท้าแล้วค่อยสิไปหา แน่นอนแน่นอนต้องได้ ห่าน
โอ้ปลามันเยอะอยู่เลย
เอาไหม
ปลามันเยอะเนาะอันนี้
ป้าให้ไผบ่
ปลามันเยอะ
อือ พอจัง
หมดแล้วบ่
ฝ่าไล่เฮ็ดฝ่าไล่เฮ็ด
โง่แต่ละโตเขาบ่นอนกินกูโต <laughs> โอ้ อ่า ขี้คร้านแบบนี้เหรอ ลุกไหม หน้าตอนี่ก็ป้าตุ นี่ อันนี้ ท่านยื้อเลยเอาละจำนี้ พอได้ซื้อลาบเทา คันบ่เอาก็บ่มีอันซื้อลาบเทา เอ๊ะโอ้ยเสียดายดิ อ๋อเหยียบแล้วบ่นี่นะ อ๋ออยู่พี่อีก เอออ้อตามหาไม้ดีกว่านะนี่นะนี่เออหาก็อ้อคือเดียวล่ะ อ้อตามตอไม้นี่ล่ะ ยังอยู่ยังมีท่านเอาเมดได้ ตอไม้ล่ะ
ตามต่อไม้ตามหากไม้นะบ่
อืม ไปเมื่อได้บัดนี้ได้ น่าเฮ็ดกะ ถือว่าน่าจะพอซื้อนะ เดี๋ยวเมื่อบัดนี้เดี๋ยวพบเดี๋ยวอยู่เฮิรนพุ่นละเมื่อหาให้ยืดกินก่อนเฮ็ดกินอยู่เฮิรนเมะมื้อนี้นะ ตอนนี้ยางมาฮอดเฮิรนเมะแล้ว เก็บไปอยู่เมะ
เฮ็ดจังลูก ฮะ
มันหลายมาเรื่องนี้
มีแอมเมะบ่ฮัน
สบายดีนะ
ฮะ มีซอเมะบ่
สบายดีป่าลุงเอ้ยได้ได้ได้
บ่นะ บ่นะ
อ่า
บ่ได้
บายดีงามติ
สบายดีงามๆดู
สบายดีละ
สบายดีงามๆได้สบายดี
ไปขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน นี่ขึ้นมาเทิดละ เดี๋ยวจะล้างเท้านะอันนี้จ้ะ เอาเท้ามาล้างก่อน ไม่ได้กินลาบเทาแต่หึงแล้วพี่น้อง คือเยอะลาบเทามันนี้นะ มีเฮ็ดกับมะเขือ
จะเรียนกอไก่ ขอไข่ เราบอกเป็นมาจ้ะ กอไก่ เรียนกอไก่ขอไข่เรียนหนังสือ เรียนก็ตั้งใจเรียนหนังสือ เรียนเก่งๆ เอ้าไปผู้เดียวแล้วลูกใครให้แม่ไปนำไปโรงเรียน อืม ไปกะไปดิ่นกับหมู่
นี่เฮ็ดกับกระปูล้างแล้วล่ะนี่บักพริก ต้มเจิมเดียวเลยนะเท่ากันเดี๋ยวค้างหม้อไว้ก่อน ชีวิตว่าเฮ้ยจะสอน ต้มเดี๋ยวค่อยต้มเองก็ เดี๋ยวรับเท่าก่อนบัดนี้ พัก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  เท่าใหม่จังนี่เนาะ สภาพนี่ ลายมาละโอ้เหมาละ เหมาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวพักมาซอยก่อน คือคืน ยังซอยมันคือคืนอีก
มันมีวันหน่วยสุก
บ่
ใช่หน่วยสุกมันจังแสบมันก็คืนนี่
คือเดี๋ยวนั่นแหละคืนคือเดี๋ยวมัน คือคืนกับคือคืนอ่อนเนาะพอดีเลยเชื่อหมดเลย
แม่นยำคืนอะดีนะมอ
โย
แล้วทมขมคืน หาแต่แนวมาหัวนะ มาซิงไข่เด้บ่ใช่บ่
บ่บ่บ่เขามีมักชื่อนี่คือเวลายำนะเขามีคอยมักเลย
อืมคนละแซ่บมันง่าย ใบขิงเด้มาซอยใส่
บ่
ไม่มีแต่แนวบ่เบานี่
กินครับเอาขิงอันนี้ค่อยมีค่อยมัก มีคือขิงมีคือขิงปลาขิงโค
มันคือขิงป้าบ่
มันหึ่นโพด นี่คือคืนช่วยแล้วล่ะทาบาทนี่
ขายเห็ดละโงก
เดี๋ยวเบิ่งอีกเท่านึงนะ โอ้คนสุกแล้วกระปูก็ได้โละโละโละมานี่ สีมือจะซ้อนในต่อมานี่นะ
โอ้ย
โละเท่าก่อน
เป็นการขาเสื้อพี่น้องเอ้ย
มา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 
ไว้แน่
พอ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 
พ่อไปใส่
เฮ็ดมันพิษลงหมดละ
กะยา คนไปไว้ เยี่ยม
ปลานี่ ไปคนกระปูบานี่ ตำเฮ็ด คนกระปูเฮ็ดนี่มีตำก็ได้เฮ็ดนี่
ตำซะกันเบิดนี่ล่ะ
คนกระปู ว้าเชื่อทางตีนแล้วบอก
โอ้ยเป็นพี่จ้ะ
กลางเลยอ๋อสิ
บ่กลางหรอกบ่ มันน้อยอยู่นี่ได้
อ่าอันนี้อยู่ยังอ้อบ่ เอาอ้อดีกว่า
พี่ช่างมัน มักพริกนี่นะเจ้า
มันตกลงหันเหมือนล่ะ
อืม เผ็ดเผ็ดมันจะแซ่บ ไหนก็ได้เนาะ มะเขือ
มีการเจอพระพี่น้อง
นี่ นี่ นี่
แซ่บแน่นอน
ชีสมันกีบเบิดเท่านั้น รับประกันความแซ่บ เสียอย่างหนึ่ง มีหัวหอยเนาะ
ได้จะหอยโข่งมาซื้อ โหมัน
หัวโขงหัวโขง
มากินนะ ถ้าถามเจ้ายันค่อยดีจัก
อืม
ค่อยต้องซิมเลยละ ขอปักภาคบีแหละวันนี้นะ
ไป
ตักบาดนี้
อืม เสียบอดีอร่อย เสียบติเปียตะปอ ตะปอให้ตะแปะ <laughs> เต็มตัวเลยเนาะ ยิ้ม ลุงก็ไปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยกินสองคนเฮามานี่
อันพ่อไปมึงปะ อยู่เซ่อ บ่ล่ะ
ลามากินข้าวให้ไป
มามาดิลุยลุย เมย์เพิ่นจะขึ้นไปหาเพิ่นเลยเพิ่นเพิ่นมีกินเนื้อรับเท่าอยู่
มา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 สุแดนไปพูดไหน
อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เชื่อลูโดดอยู่เชื่อลูโดด น้องกีบกลิ้นน้ำหมูอยู่
ดามันเปื้อน
อือหือ
หมดย่างละ
พูดไม้นี่อ้อเอาไว้เพราะมันเยอะทำเยอะ
เพื่อแม่มันกิน
เอ็ดกิน เออแล้วตัวหน้าหุ่น
เอาพื้นไปโรงเรียน
ฮะ เมย์ได้ปี
มาพื้นไปโรงเรียน
เออพี่น้องกีบรอพื้นไปโรงเรียน
อืม อืมปีนาพุ่นพุ่นว่า
เหยื่อผู้
มามามากินมา
ปีหน้าผู้
อืม
มานี่
อืมปีหน้าก็คือเข้า
กินปลานี่กินน้ำ
กินบ่ข้าวนะกินบ่
มาแม่ป้อนมา
ได้บาทยา
เอาลูก
พี่ปอด
กินบ่ฮัม
ทุกนี้เขา
ตาน้อย กินบ่เอา กินบ่เอา
ทอดทำกันเด้อพี่น้องเอ้ยลาบเทาแล้วปิ้งปลา
เรากินได้ ฮะ
แซ่บจะได้
ถ้าได้กินแซ่บหรือบ่แม่
อืมแซ่บอ่ะ
แม่นตัวนะ
แซ่บน่ะปิ้งปลาเนาะปลาดุก ปลาดุกก็แซ่บนะ
ไม่รู้จะมาตัวฉันดอก
ปีซ้ำ
มาเยอะกว่าน้อยน้อย อ่ะอ่ะ กินไปนั่งเด่นไปพ่อเลยลูก
น้ำไปพร้อม
อืม
ที่โดนโดนโดนโยมา
อ่ะตอนนี้กาข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะคอยกาจะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงซ้ำนี้แล้วพี่น้องเลยกะขอขอบคุณขอบเจอนำ
แล้วจะคลิปนะ จ้า
พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอจะไม่พี่น้องเอ้ยเอา
จำบายได้มาจะคลิปเลยลูก
เพื่อมาสบายดีอยู่หลังบ้านนี้
บ๊ายบายเด้บัดนี้
บายดี
อิ่มแล้วกินข้าวนะอิ่มแล้ว
อิ่มละ
เอา
บ๊ายบายบ๊ายบาย